เย
พูดอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ก็จะไซ ข่าวที่แบบเรียกยอดวิวเยอะๆอะ
เอาโกบอไหมโกบอโกบอ ปาใส่หัวมันไง คนดูจะได้หำคนดูจะได้อาหา
<laughs> ขำกิ๊กขำกิ๊ก ของช่องว่าไง
ฮะ เราไม่มั่นใจนะว่ามันจะอยู่ได้นาน
ไอ้แต่ได้นานโจขนมขโมยเนี่ย
เราหมายถึงเราไม่ใช่ว่าเรามั่นใจว่าเราจะอัดมันได้ไงตอนที่เองปาโอ้
เฮ้ยเชื่อเรา เดี๋ยวเราพาไปเจอบกตไอ้น้อง
พวกกระเต่า
โอเค
เฮ้ยโจขนมขโมย
โอเค
เว้น
ไอ้ค่อนข้างยาว ไอ้น้อง
เออให้พูดเหรอ เสียงมันจะดังขึ้นเออเสียงมันดังขึ้น คอมดาวคอมดาว
ว่าอะไร
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
ก็เล่นบีฟไง
หมายถึงของที่ซื้อมามีประโยชน์ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ของชิ้นนี้เอาไว้ทุบหน้าผีวะ
ทุบหน้า
เอาเลยครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
โอ้โหเพราะแบบ
FPS Final
ช่วยดังชง
เสียงเท้ามันเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินเดี๋ยวคนดูไม่
เด็กเด็ก เรา
เอาไอ้นี่ไปจีหน้า monster เลยไหมเนี่ยฮะ
เอาดิ
เฮ้ยเออว่าให้มอเตอร์สัมภาษณ์ไหมไหนพี่ความรู้สึกที่
โอ้
คุณคิดยังไงกับ
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ จะไปโดนไหม เอา
อะ ตาย
เป็นไรมากเปล่า ถ่ายศพดิ
ถ่ายศพแล้วถ่ายศพแล้วเออที่เอง
ฮัลโหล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 
ทำ What is he doing? Oh crap. ผมไม่รู้นะว่าตัวอะไรแต่ผมวิ่งละ สุดท้ายแล้วไอ้ไม้นั้น
กายกูยังมีชีวิตอยู่
อะยังมีชีวิตอยู่เหรอ รีบกลับเถอะ What? อะไรอ่ะ
ไม่ ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่
อ๋อมีเลือดอยู่ข้างหลัง
เจ็บเจ็บ
หนีไม่ได้นะ
มีใครได้ยินกูปะ
ได้ยิน
อ่ะใช่เหรอ
เราตายแล้วอ่ะ
เอ้าเหรอเราก็นึกว่านายยังไม่ตาย
ใช่ เราโดนอะไรไม่รู้ไง
อืม
เหมือนอยู่ดีๆก็โดนบีบอัดกาอากาศแล้วก็แบบ ตายไปเลย
เจอผีเด็กเข้าไปอะ
เอาแล้ว
อ๋อสลาม
อ๋อคือสลามมันเอานายใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อย โอ้โหโคตรโหด
โอ้
โคตรโหดเลยอะ
พี่ผมไม่อยากกลับ
คือสลามมันจับเราไอ้เนี่ยสลามมันจับเราไปโดนสายอะ
<laughs> อ๋อแล้วกล้องนายไปโดนแล้วกล้องนายไปตกตรงไหนอะ
ไม่รู้ไง ไม่รู้สิเราว่า channel ในเกมน่าจะพังรอบสองแล้ว
อืม
แต่ channel ในชีวิตจริงได้คลิปเพิ่มแล้ว
<laughs> ตรงนั้นอะต้องให้เซนเดินตรงไปอะถึงจะเจอทางออกอะแต่ว่ามันดักอยู่นี่เนี่ย
ศพเรา
ปัญหา
ศพเราหรือเปล่า มันอยู่ไหนอะกล้อง อ๋อมันดักอยู่ สองตัว เออ อะไรอะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเลือดลดด้วย ตอนโดนดึง ตายแน่
แล้วโดนลุม <laughs> ไม่ไม่แล้วยูทูบเบอร์กู ไม่ทีมงาน
จะลบเกมจริง
ฮะเดี๋ยวอย่าพึ่ง เอออยากรู้เหมือนกันถ้าเหลือแค่คนเดียวมันจะเป็นยังไง อ๋อเงินหาย เหลือแค่วันเดียว เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์
กล้องยังอยู่ กล้องหาย
หืม
ใครเปิดเฮีย
<laughs> นี่ลุกขึ้นมาไอ้น้อง
วันสุดท้าย วันนี้ผมเอาจริง
อะไรนะหัวหน้าคิม มา เฮ้ยไฟฉายโอ้โหลืมเลย
ใช่ ใช่ ไฟฉายเราหาย
ว่าแต่ทางมาไหนนะตรงนั้นปะอ๋อตรงนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมทางนี้วะ
นี่มันอีกทางหนึ่ง
อืมใช่นี่มันทาง
มันมีทางด้านซ้ายกับทางตรงเนี้ย
ว่าแต่เซนโอเค
มาทางใหม่ทางใหม่ ทางนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ก็มีเนี่ยเอาวัด
เสียงโคตรเจ็บปวดเลยเมื่อกี้ ทำไมกล้องมันลอยอย่างงี้วะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย กดทำบ้าอะไร ปิดเดี๋ยวนี้วัด
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยอย่าทิ้งกูไป อย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
What is this?
ไอ้หมุนตัวไม่หยุด เฮ้ยมึงเอาเป็นหนึ่งมึง
หิมเดช คุณผู้ชมตายไปแล้วหนึ่งคน ขอบคุณมาก Stop it ทำบ้าอะไรอยู่ โอ้ครับ
เดี๋ยวหนีไปเลยตายได้แต่มึงห้ามตายตายได้แต่มึงห้ามตาย
วัน ปิดเพลงเถอะ
<laughs> โอเคโทษทีพอดีว่าเพลินเกิน
ดูมันดู แล้วครับผมรอดมาคนเดียวนะครับแล้วผมก็จะแบบ
<laughs> แจ๋ว แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ อยากเห็นสภาพตัวเองโดนขย้ำอ่ะ
น่ากลัว ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แปลรูปเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อน
ไม่ต้องปานะ วางไว้
กดคิวไว้เฉยว่าเพื่อน อ้าว
เรียบร้อย
ต้องให้พี่เอกสอน
แต่เราล็อกเกอร์
มาดูมาดูมาดู วันนี้ผมเอาจริง ใช่ไฟฉายเราหาย
เฮ้ยวันนี้ผมเอาจริง
ทางนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ก็มีเนี่ยเอาวัด
เสียงโคตรเจ็บปวด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กดทำบ้าไอ้ ปิดเดี๋ยวนี้วะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าทิ้งกูไป อย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
What is this?
ไอ้มึง เฮ้ยมึงเราเป็นหนึ่งมึง
Him dead คุณผู้ชมตายไปแล้วหนึ่งคน ขอบคุณมาก Stop it ทำบ้าอะไรอยู่ โอ้ครับ
เดี๋ยว ไป เดี๋ยวหนีไปเลยตายได้เดี๋ยวตาย นะครับผมรอดมาคนเดียวนะครับแล้วผมก็
เสียงโคตรวรรณคดีลำนำเลยว่ะ เฮ้ยคลิปโคตรภาษาพาทีเลย save เลยไอ้น้อง เจอเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เข้าไป โทษทีเดมก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ละ
เออ
โอ้ยยังเจอกูไหมวะ ใครชักกางเกงออกมาเมื่อกี้
ดำฮะ
อะไรนะครับ
ก็ดีได้เลยดู ดี
ไปเลย
เร็วอยู่ไหนน่ะ ในน้ำเหรอ
โอ้โห